สวัสดีครับ วันนี้บลจ.กรุงไทยจะมานำเสนอกองทุน IPO กองทุนเปิด KTAM Twin Structure Complex Return 1Y1 หรือกอง KTTWIN1Y1 ซึ่งกองทุน KTTWIN1Y1 จะเป็นกองทุน Structure Fund ที่มีโครงสร้างการจ่ายผลตอบแทนแบบ Twin Win กองทุนนี้จะเป็นกองทุนรวมผสมที่เป็นกอง Complex หรือเป็นกองที่มีความเสี่ยงสูงและซับซ้อน โดยการลงทุนจะผสมผสานระหว่างการลงทุนในตราสารหนี้และตราสารอนุพันธ์ และเพื่อเป็นการดูแลเงินต้น เราจะเน้นลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลเนื่องจากเป็นตราสารหนี้คุณภาพสูง พร้อมยังสร้างโอกาสรับผลตอบแทน ไม่ว่าราคาสินทรัพย์อ้างอิง ในกรณีนี้คือจะเป็นหน่วยลงทุน ETF ของ Invesco QQQ ซึ่งเป็นสินทรัพย์อ้างอิง ไม่ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือลดลงอีกด้วยนะครับ ทั้งนี้จะเป็นไปตามเงื่อนไขการจ่ายผลตอบแทน อย่างที่กล่าวไปข้างต้น นโยบายการลงทุนของกองทุนนี้จะแบ่งเงินลงทุนแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนที่ 1 เราจะเน้นลงทุนในตราสารหนี้ที่มีคุณภาพ เพื่อเป็นการดูแลเงินต้น ส่วนที่ 2 เราจะสร้างโอกาสรับผลตอบแทนส่วนเพิ่มจากการลงทุนในสัญญาออปชั่นหรือ Warrant ที่อ้างอิงกับผลตอบแทนของหน่วยลงทุน ETF ของ Invesco QQQ ซึ่ง Twin Win คือรูปแบบการสร้างโอกาสรับผลตอบแทนได้ทั้งกรณีที่ราคาสินทรัพย์อ้างอิงปรับตัวเพิ่มขึ้นและปรับตัวลดลง ทั้งนี้ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ Knock Out หรือกรณีราคาสินทรัพย์อ้างอิงปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือลดลงเกินกว่าระดับที่กำหนด นักลงทุนจะยังได้รับผลตอบแทนชดเชยหรือ Rebate กองทุนนี้มีระยะเวลาลงทุนหรืออายุโครงการประมาณ 1 ปีสำหรับรายละเอียดการลงทุนในสินทรัพย์อ้างอิงหรือหน่วยลงทุน Invesco QQQ ETF หรือ QQQ นั้น QQQ เป็นกองทุน ETF ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ มีนโยบายการลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนให้ล้อไปกับดัชนีหุ้นสหรัฐ NASDAQ 100 ซึ่งประกอบไปด้วยหุ้นบริษัทขนาดใหญ่ที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ จำนวน 100 ตัว กองทุน KTTWIN1Y1 จะแบ่งสัดส่วนเงินลงทุนแบ่งเป็น 2 ส่วน ดังนี้ ส่วนที่ 1 เราจะลงทุนในตราสารหนี้ที่มีคุณภาพประมาณ 98-99% ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เงินลงทุนเติบโตเป็น 100% ของเงินลงทุนเริ่มต้น โดยหากมีการลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศ เราจะมีการป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนเต็มจำนวน แต่อย่างไรก็ตาม ทางผู้จัดการกองทุนจะเน้นลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลในประเทศเป็นหลัก ซึ่งไม่มีความเสี่ยงทางด้านอัตราแลกเปลี่ยน และส่วนที่ 2 อีกประมาณ 1-2% ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ กองทุนจะลงทุนในตั๋วสัญญาออปชั่นหรือ Warrant ที่อ้างอิงกับผลตอบแทนของหน่วยลงทุน ETF Invesco QQQ ที่มีเงื่อนไขการจ่ายผลตอบแทนจะอยู่ในรูปแบบ Twin Win ทั้งนี้กองทุนจะไม่มีการป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนสำหรับการลงทุนในสัญญาออปชั่นหรือ Warrant สำหรับเงื่อนไขการจ่ายผลตอบแทนของกองทุนมีรายละเอียดดังนี้ อายุของสัญญาออปชั่นหรือ Warrant อยู่ที่ประมาณ 1 ปี มีอัตราส่วนร่วมหรือ participation rate หรือ PR อยู่ที่50% อัตราผลตอบแทนชดเชยหรือ rebate rate อยู่ที่ 0.25% Knockout barrier มี 2 กรณีคือ 1. กรณี Knockout ขาบน คือ ในกรณีที่ราคาสินทรัพย์อ้างอิงปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า 15% 2. น็อกเอาท์ขาล่าง หรือในกรณีที่ราคาสินทรัพย์อ้างอิงปรับตัวลงไปมากกว่า 24% เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เรามาดูตัวอย่างการจ่ายผลตอบแทนของกองทุน KTTWIN1Y1 กัน โดยเราจะแบ่งเป็น 4 กรณีตัวอย่าง โดยทั้ง 4 กรณีนี้จะอยู่ภายใต้สมมติฐานที่ว่าค่าเงินบาทไม่มีการเปลี่ยนแปลง กรณีที่ 1 กรณีน็อกเอาท์ขาบน คือกรณีที่ราคาสินทรัพย์อ้างอิงณวันทำการใดวันทำการหนึ่ง ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า 15% เมื่อเทียบกับวันเริ่มต้นสัญญา ผู้ถือหน่วยจะได้รับผลตอบแทนชดเชยที่ 0.25% ณ วันที่ครบกำหนดอายุโครงการ กรณีที่ 2 ในกรณีที่ราคาสินทรัพย์อ้างอิงณวันพิจารณาปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่เกิน 15% ผู้ถือหน่วยจะได้รับผลตอบแทนเท่ากับอัตราส่วนร่วมที่ 50% คูณด้วยอัตราการเปลี่ยนแปลงของราคาสินทรัพย์อ้างอิงหรือ QQQ เช่น ในกรณีที่ราคา QQQ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 14% นักลงทุนจะได้รับผลตอบแทนเท่ากับ 7% กรณีที่ 3 ในกรณีที่ราคาสินทรัพย์อ้างอิงณวันพิจารณา ปรับตัวลดลงไม่เกิน 24% เมื่อเทียบกับวันเริ่มต้นสัญญา ผู้ถือหน่วยจะได้รับผลตอบแทนเท่ากับอัตราส่วนร่วมที่ 50% คูณด้วยอัตราการเปลี่ยนแปลงของราคาสินทรัพย์อ้างอิงหรือ QQQ ยกตัวอย่างเช่น ราคาของ QQQ ปรับตัวลดลง 22% นักลงทุนจะได้รับผลตอบแทนเท่ากับบวก 11% กรณีที่ 4 กรณีน็อกเอาท์ขาล่าง ก็คือกรณีที่ราคาสินทรัพย์อ้างอิงณวันทำการใดวันทำการหนึ่ง ปรับตัวลดลงมากกว่า 24% เมื่อเทียบกับวันเริ่มต้นสัญญา ผู้ถือหน่วยจะได้รับผลตอบแทนชดเชยที่ 0.25% ณ วันครบกำหนดอายุกองทุน ทั้งนี้กองทุนจะไม่ป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนสำหรับการลงทุนในสัญญาออปชั่นหรือวอร์เรนต์ซึ่งหากมีการเปลี่ยนแปลงของค่าเงินบาทณวันครบอายุกองทุน ก็จะส่งผลต่อผลตอบแทน และผลตอบแทนชดเชยจากการลงทุนในสัญญาออปชั่นหรือวอร์เรนต์โดยจากตัวอย่างข้างต้น นอกจากการเน้นดูแลเงินต้น จะเห็นได้ว่ากองทุน KTTWIN1Y1 สามารถสร้างโอกาสในการได้รับผลตอบแทนส่วนเพิ่มที่เป็นบวกได้ ไม่ว่าราคาของสินทรัพย์อ้างอิงหรือ QQQ จะปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ตาม สรุปกันอีกทีสำหรับรายละเอียดของกองทุนเปิด KTAM Twin Structure Complex Return 1Y1 เป็นกองทุนรวมผสม กองทุน Buy and Hold กองทุนรวมที่มีความเสี่ยงสูงหรือมีความซับซ้อน มีความเสี่ยงที่ระดับ 5 อายุโครงการประมาณ 1 ปี เสนอขายครั้งเดียวในช่วงเปิดเสนอขาย IPO เท่านั้น เงินลงทุนขั้นต่ำเพียง 1,000 บาท มีค่าธรรมเนียมการขายหรือ Front End Fee อยู่ที่ 0.75% โดยกองทุนจะรับซื้อคืนหน่วยลงทุนเมื่อครบอายุโครงการเข้าบัญชีรับเงินค่าขายคืน นอกจากนี้ ปัจจัยความเสี่ยงที่สำคัญของกองทุน KTTWIN1Y1 ได้แก่ ความเสี่ยงจากความสามารถในการชำระหนี้ของผู้ออกตราสาร ความเสี่ยงจากการดำเนินงานของผู้ออกตราสาร ความเสี่ยงทางตลาด ความเสี่ยงจากการลงทุนในสัญญาออปชั่น ความเสี่ยงของการลงทุนในตราสารหนี้ที่มีลักษณะของสัญญาซื้อขายล่วงหน้าแฝง ความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง ความเสี่ยงจากการยกเลิกสัญญาก่อนกำหนด ความเสี่ยงด้านกฎหมาย ความเสี่ยงของประเทศที่ลงทุน ความเสี่ยงจากข้อจำกัดการนำเงินลงทุนกลับประเทศ ความเสี่ยงจากการที่สัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่กองทุนลงทุนเพื่อป้องกันความเสี่ยง มีการเคลื่อนไหวของราคาที่แตกต่างไปจากผลตอบแทนของกองทุนที่ตั้งใจจะคุ้มครองความเสี่ยง ความเสี่ยงในเรื่องคู่สัญญา ในการทำสัญญาป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน ความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน กองทุน KTTWIN1Y1 ไม่สามารถขายคืนหน่วยลงทุนในช่วงเวลา 1 ปีได้ ดังนั้น หากมีปัจจัยลบที่ส่งผลกระทบต่อการลงทุนดังกล่าว ผู้ลงทุนอาจสูญเสียเงินลงทุนจำนวนมาก ย้ำกันอีกครั้ง กองทุน KTTWIN1Y1 เป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงสูงหรือมีความซับซ้อน เนื่องจากมีการลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่เป็นการลงทุนแบบซับซ้อน และมีหลักเกณฑ์การจ่ายผลตอบแทนแบบซับซ้อน จึงมีความแตกต่างจากการลงทุนในกองทุนรวมทั่วไป แม้ว่าจะเคยมีประสบการณ์ในการลงทุนในหน่วยลงทุนอื่นมาก่อน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจถึงลักษณะสินค้า เงื่อนไข ผลตอบแทน และความเสี่ยงของกองทุนเพิ่มเติมได้จากหนังสือชี้ชวน รวมถึงควรขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากผู้แนะนำการลงทุนก่อนทำการลงทุน หากมีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือหนังสือชี้ชวน โปรดติดต่อผู้สนับสนุนการขายและรับซื้อคืนหน่วยลงทุนของกองทุน หรือบลจ.กรุงไทย ทางบลจ.กรุงไทยขอฝากกองทุนน้องใหม่ KTTWIN1Y1 ไว้อีกหนึ่งกองนะครับ ขอบคุณครับ